การแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวจะใช้สมบัติหลักๆอยู่2สมบัตินะคะ ก็คือสมบัติการบวกกับสมบัติการคูณ และเราจะมีวิธีการแก้ตามขั้นตอนดังนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกจัดรูปสมการ ถ้าเกิดว่าสมการนั้นอยู่ในรูปแบบที่ดูยุ่งยากให้นักเรียนจัดรูปสมการให้มันง่ายก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันทีหลังว่าจัดรูปนี้จัดยังไง และข้อแบบไหนที่เรียกว่ารูปแบบยุ่งยาก และขั้นที่2คือนักเรียนจะต้องย้ายตัวแปรไปหาตัวแปร หมายความว่ายังไง หมายความว่าในสมการนั้นถ้ามีตัวแปร ก็คือตัว x มากกว่า1ที่ เราก็จะย้ายจากตัวแปรน้อยไปหาตัวแปรที่มากกว่า ขั้นที่3 แก้โดยใช้หลักการแก้ที่ครูได้บอกไปตอนแรกคือจากบวกย้ายไปลบ จากลบย้ายไปบวก และถ้าเกิดว่าคูณอยู่ก็จากคูณย้ายไปหาร จากหารก็ย้ายไปคูณ คู่กันแบบนี้2คู่ ทีนี้ขั้นสุดท้าย ไม่สิก่อนที่นักเรียนจะแก้ได้นะคะ อันนี้จะเป็นขั้นที่4มากกว่า เราก็จะดูก่อนว่าขั้นที่3เราจะย้ายอะไร อันนี้สลับกันนิดนึงนะคะ เราดูก่อนว่าย้ายอะไร แล้วค่อยดูว่ามันบวก ลบ คูณ หรือหารอยู่ ขั้นที่3ต้องดูว่าตัวไหนใกล้ ตัวไหนไกล ทำก่อนทำหลัง ครูจะเรียกว่าใกล้ไกล สรุปแล้วการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เราก็จะมีหลักการอยู่แค่4อย่างตัวนี้ และเราจะมาดูกันว่าตัวอย่างแรกเป็นรูปแบบยังไง รูปแบบแรกคือรูปแบบที่ถ้ามันบวกอยู่ให้ย้ายไปลบ แต่ถ้ามันลบอยู่ให้ย้ายไปบวก อย่างเช่นตัวอย่างแรก m ลบด้วย3มีค่าเท่ากับ7แล้ว m มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหม สมการตัวนี้ เราก็จะดูว่าเลข3ทำอะไรอยู่กับ m 3 ตัวนี้อยู่กับ m ครูต้องการว่า m เท่ากับเท่าไหร่ แสดงว่าสิ่งที่เราต้องย้ายก็คือเลข3ตัวนี้ 3 เครื่องหมายด้านหน้าเป็นลบ เราก็จะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งไปต่อแถว ต่อหลังเลข7 จะได้เป็น m เท่ากับ7 บวกด้วย3 ซึ่งมีค่าเท่ากับ10ถัดไปตัวอย่างที่2 y บวกด้วย5เท่ากับ16ตัวนี้เราก็จะย้ายเลข5 เลข5ตัวนี้นักเรียนจะสังเกตว่ามันอยู่กับ y ใช่ไหมคะ แล้วมันเป็นบวก ดังนั้นเราก็จะย้ายไปเป็นลบ จะได้ y เท่ากับ 16 ลบด้วย5 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 11 นักเรียนต้องจำไว้ตลอดเลยนะ ถ้าเราย้ายไปหนูจะต้องย้ายไปข้างหลัง ทีนี้ตัวอย่างนี้ที่จริงแล้วเราก็สามารถย้ายเลยได้ทันทีถ้านักเรียนมองออกว่ามันคือเลขอะไร สังเกตว่าตัวนี้เราก็สามารถทำอีกวิธีหนึ่งคือการจัดรูปอันดับแรกครูจะเอาวิธีตรงๆแบบยังไม่จัดรูปก่อนก็ได้ ถ้ายังไม่จัดรูปเราจะมองว่าตัวเลขของเราคือลบ3ลบ3ตัวนี้ทั้งก้อนลบอยู่กับตัว n จากลบครูก็จะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งไปต่อข้างหลังเลข2ก็จะได้เป็น2ลบเป็นบวกบวกด้วยลบ3มีค่าเท่ากับ n ดังนั้น n ของเราจะได้เป็นลบ1นี่คือวิธีแรกทีนี้อีกวิธีหนึ่ง เราก็สามารถเปลี่ยนจากโจทย์ของเราลบลบเปลี่ยนเป็นบวกก่อนก็ได้ได้เป็น n บวกด้วย3มีค่าเท่ากับ2และเราค่อยย้ายเลข3ซึ่งมันบวกอยู่กับ n ไปอีกฝั่งหนึ่งไปต่อหลังเลข2ได้เป็น2ลบด้วย3ซึ่งได้ลบ1เช่นเดียวกันไม่ว่านักเรียนจะทำวิธีไหนมันก็จะได้คำตอบเดิมดังนั้นเราก็จะเลือกว่าถนัดวิธีไหนทำวิธีนั้น ทีนี้วิธีนี้ในโจทย์ข้อที่4ก็ยังอยู่ในรูปแบบแรกก็คือรูปแบบบวกย้ายไปลบลบย้ายไปบวกแต่ว่าที่มันต่างกันจาก3ตัวอย่างแรกคือมันเป็นเศษส่วน นักเรียนจะเห็นว่าตัวนี้เป็นเศษส่วนเศษ5ส่วนด้วย3และตัวนี้ก็จะเป็นเศษ7ส่วนด้วย3เศษส่วนก็คือจำนวนจำนวนหนึ่งไม่มีอะไรมากเราก็แค่ย้ายจากลบ ย้ายไปบวกอีกฝั่งหนึ่ง ดังนั้นครูก็จะได้เป็น k เท่ากับเศษ7ส่วนด้วย3บวกด้วยเศษ5ส่วนด้วย3การบวกเศษส่วนตัวนี้ตัวส่วนต้องเท่ากันถึงจะบวกตัวเศษได้ซึ่งตัวส่วนของเราเป็นเลข3ทั้งคู่ดังนั้นเรานำเศษมาบวกกันได้เป็น7บวกด้วย5ทั้งหมดส่วนด้วย3 k เดียวก็เลยเป็น12ส่วนด้วย3ก็มีค่าเท่ากับ4ถัดไปข้อนี้ตัว z นะคะลบ z บวกด้วยเศษ8ส่วนด้วย9เท่ากับลบ4ส่วนด้วย9ตัวนี้ก็เหมือนคล้ายๆกันกับข้อที่4แต่ว่ามันต่างกันตรงที่หน้า z มีติดลบเป็นอะไรไหมตัวนี้หน้า z มีติดลบ ก็ไม่เป็นอะไรนะคะเราก็เอาไว้แบบนี้ก็ได้มันมีวิธีทำหลายแบบอย่างที่ครูบอกไป ครูก็จะเลือกเอา z ไว้เพราะว่าจะได้ไม่สับสน สิ่งที่เราจะย้ายคือเศษ8ส่วนด้วย9เวลาย้ายตลอดต้องย้ายไปต่อข้างหลัง เราก็เลยได้เป็นจากเศษ8ส่วนด้วย9มันบวกอยู่ก็จะไปลบออกจาก ค่าเดิมที่อยู่ฝั่งนี้ และนักเรียนก็มองเหมือนเดิมทั้ง2ตัวทั้ง2เศษส่วนส่วนด้วย9ทั้งคู่ดังนั้นนำเศษมาลบกันได้ได้เป็นลบ4ลบด้วย8ทั้งหมดส่วนด้วย9อันนี้คือค่าของลบ z เราก็เลยได้ลบ z เป็นลบ4ลบด้วย8ได้เป็นลบ12ส่วนด้วย9ลบ12ส่วนด้วย9ตัวนี้สามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยเลข3 3 3เป็น9 3 4เป็น12ดังนั้นได้ค่าเป็นลบเศษ4ส่วนด้วย3เท่ากับลบ z นักเรียนจะยังตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องเขียนให้ถึงว่า z มีค่าเท่ากับเท่าไรก่อน ซึ่งได้ว่า z มีค่าเท่ากับ เศษ4ส่วนด้วย 3 ก็จะเรียบร้อยแล้วสำหรับการแก้สมการข้อที่ 5 ทีนี้ครูก็จะพูดถึงอีกวิธีหนึ่ง นักเรียนจะเห็นว่าทั้งข้อ 4 และข้อ 5 มันเป็นเศษส่วน ที่จริงแล้วมันมีวิธีการจัดรูปด้วยนะคะ เราจัดเป็นจำนวนเต็มก่อนแล้วค่อยแก้ก็ได้ อย่างเช่นข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ตัวนี้เราจะเอาอะไรมาคูณดี ให้ตัวส่วนที่เป็นเลข 3 หายหมดเลย แน่นอนครูคิดว่านักเรียนคิดออกมันก็คือเลข 3 3 คูณ k 3 คูณ 5 ส่วนด้วย 3 3 คูณเศษ 7 ส่วนด้วย 3 เวลาที่นักเรียนเอามาคูณต้องคูณทุกตัวนะคะ ทำไมเพราะอะไรเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟัง อย่างเช่นครูยกตัวอย่างเป็น 1 บวกด้วย 2 มีค่าเท่ากับ 3 ทีนี้ครูต้องการเอาเลข 4 มาคูณทั้งหมดตัวเนี้ย4 คูณด้วย 1 บวกด้วย 2 แบบนี้ มันก็จะเท่ากับ 4 คูณด้วย 3 เวลาคูณเข้าสมการต้องคูณทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว และทีนี้นักเรียนก็เอา 4 คูณเข้าไป 4 คูณ 1 เราจะไม่คูณแค่ตัวเดียว 4 จะต้องมาคูณเลข 2 ด้วย 4 คูณด้วย 2 ถึงจะเท่ากับ 4 คูณด้วย 3 ถ้านักเรียนไม่เชื่อลองคูณดู 4 คูณ 1 ได้ 4 4 บวกคูณด้วย 2 ก็จะได้ 8 ส่วน 4 คูณด้วย 3 ได้เป็น 12 จะเห็นว่า 4 บวก 8 ก็เท่ากับ 12 12 เท่ากับ 12 จริงๆ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนเอา 4 คูณแค่เลข 1 ไม่คูณเลข 2 ตัวนี้จะได้แค่ 4 บวกด้วย 2 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 6 มันก็จะไม่เท่ากับ 12 จริงๆ ดังนั้นเวลาคูณคูณให้หมด คูณทั้งสองฝั่งคูณทุกตัว ครูก็เลยเอา 3 มาคูณตัวนี้ จึงได้เป็น 3k ลบด้วย 3 ตัด 3 ก็จะได้เลข 5 อันนี้ 3 ตัด 3 ก็จะได้เลข 7 ทีนี้เราค่อยคิดว่าเราจะย้ายอะไรก่อนดี ซึ่งเวลาคูณเข้าแบบนี้มันก็จะใช้ความรู้จากคูณย้ายไปหาร จากหารย้ายไปคูณด้วย แต่ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีหลักการนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรมาก ทีนี้หนูก็คิดก่อนว่า ระหว่าง 3 กับ 5 ตัวไหนเป็นตัวใกล้ ตัวไหนเป็นตัวไกล อย่างที่ครูบอกเนาะ จัดรูปเสร็จดูตัวใกล้ดูตัวไกล ใกล้ไกลดูยังไง อย่างเช่นเราดู k ถ้า k เท่ากับ 1 1 ต้องมาคูณ 3 ก่อน หรือลบด้วย 5 ก่อน แน่นอนว่า 1 จะคูณด้วยเลข 3 ก่อน แล้วค่อยไปลบด้วย 5 ดังนั้นตัวที่อยู่ใกล้คือเลข 3 ส่วนตัวที่อยู่ไกลคือเลข 5 เราจะย้ายตัวไกลออกไปก่อน เหมือนสมมุติว่าเราต่อแถว แล้วเขาบอกว่าคนเกิน คนข้างหลังก็จะออกไปก่อน อันนี้เลข 5 ก็จะออกไปก่อนเหมือนกัน เราจึงได้เป็น 3k เท่ากับ 7 5 เวลาออกไปก็เหมือนเดิมนะคะ ไปต่อแถว ไปต่อข้างหลังบวกด้วย 5 จะได้เป็น 12 อันนี้ก็จะเป็น 3k ทีนี้ 3 ที่เขียนติดอยู่กับ k หมายความว่า 3 คูณ k ดังนั้นเราก็จะย้าย 3 ที่คูณอยู่ย้ายไปหาร ก็ตัดทอนหรือว่านักเรียนคิดเป็นการหารเลยก็ได้ 12 หารด้วย 3 3 เท่าไรได้ 12 3 4 เป็น 12 เราก็จะได้คำตอบแบบนี้ เช่นเดียวกันกับข้อที่ 5 นะคะ เราก็คิดแบบเดียวกัน ก็คือเอาอะไรมาคูณให้มันหาย แน่นอนข้อที่ 5 ตัวส่วนมันเป็นเลข 9 ทั้งคู่ ดังนั้นคูณด้วย 9 ทั้งหมดก็จะได้คำตอบเป็นเลข 4 ส่วนด้วย 3 เช่นเดียวกับวิธีนี้ที่ครูยกตัวอย่างไป